สวัสดีจ้าพี่น้อง คิดถึงฉันไหม ทำไมไม่มาหา หรือฉันไม่มีค่า <laughs> ถ้าร้องเพลงนี่อุ้ยสมัยใดเนาะเพิ่นก็สิถามติเนาะพี่น้อง สมัยนั้นล่ะพี่น้อง <laughs> ใบขึ้นแล้วค่ะพี่น้องเบิ่ง ตัวนี้ว่าบ่ขึ้นก็ขึ้นอยู่ค่ะพี่น้องนี่กำลังขึ้น แต่ว่าซุ้มขึ้นแล้วได้พุ่มเลยค่ะพี่น้อง บางคนก็อาจจะถามว่าไม้งออย่างนี้เอาไปทำยังไงเนาะค่ะ เอาไปจัดจังใดเอาไปแต่งจังใดเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้แต่งยากค่ะพี่น้องเห็นบ่ เห็นไหมนี่ ตามลำต้นเราก็ดึงออกเนาะค่ะเนาะ ไม่จบแล้วเด้อค่ะนี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ มันเป็นธรรมชาติของเขาเลยค่ะพี่น้องนี่เห็นไหมมันงอมัน กิ่งมันเป็นธรรมชาติเนาะค่ะนี่ได้พุ่มแล้วเห็นบ่ แตกแล้วได้พุ่มแล้วเนาะค่ะ หมู่นี้เขาเคยบอกไปว่า500เนาะค่ะ ถ้าเมาก็ยังให้อยู่ค่ะพี่น้องต้นละ500เนาะ ไม้25ต้นแต่ว่าไม่มีส่วนลดนะ เพราะว่าไม้มันติดเบิดแล้วเนาะค่ะ ไม่มีส่วนลดนะคะเด้อถ้าเลือกต้น ต้นละ800ค่ะพี่น้อง อ่ะ นี่ไม้รุ่นเดียวกันหมดเลยเนาะค่ะ เห็นบ่ เพราะว่างามได้พุ่มแล้วค่ะพี่น้องเห็นบ่ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อค่ะพี่น้องเวียกหลายเนาะค่ะเนาะ เอาไม้ออกสวนค่ะพี่น้องเอาไม้ออกสวนก็ตัดแต่งไม้เนาะค่ะเนาะ ตะโกงอนะคะ ตะโกงอไม้งองามเบิดสุดต้นค่ะพี่น้องใส่กระถางยกกำลังพอดี แต่ถ้ายกแพ็คส่งไปรษณีย์ต้นมูนี่ก็สูงประมาณเมตรค่ะพี่น้อง ประมาณ1 เมตรถึงเมตรยี่เนาะค่ะ นี่ถ้าแพ็คส่งไปรษณีย์เด้อค่ะเด้อ ประมาณเมตร20เมตร30เนาะค่ะ ส่งไปรษณีย์ ก็สิอยู่ น้ำหนักถือต้นละ300 ถึง 400ค่ะ เพราะว่าไม้มันสูงแต่ค่าแพ็คก็สิแพงแน่เนาะค่ะเนาะ ติดหมดแล้วค่ะติดหมดแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนเติบค่ะพี่น้องจนว่าไม้เขาใบงามแล้วเนาะค่ะ แดดเปรี้ยงๆเลยค่ะ ย่างเบิ่งแคปหน้าจอท่านก็แคปมาเด้อจ้ะพี่น้องอยากได้ต้นใดเนาะค่ะ ค่ะเลือกต้นนะคะเด้อต้นละ800เนาะค่ะเนาะ800เราไม่รวมส่งนะคะ ค่าส่งตกประมาณต้นละ400ค่ะพี่น้อง ค่าแพ็คประมาณ120เนาะค่ะ แต่ละต้นตะกร้าประมาณนั่นแหละค่ะ มื้อนี้บ่ทันได้ไล่ตัดเนาะค่ะ นี่ยังบ่ทันได้ไล่ตัดไล่แต่งเนาะค่ะพี่น้อง มึงใบเขาขึ้นค่ะพี่น้อง ไม้งอ ไม้งอธรรมชาติค่ะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ มื้อนี้อากาศก็สิร้อนมื้อรุนอากาศก็สิเริ่มหนาวเนาะค่ะ มื้อนี้อากาศร้อนอยู่ นี่ตามลำต้นเขาก็ดึงออกค่ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ไม้จกป่า ไม้งอธรรมชาติไปใส่กระถางนะ ไปใส่กระถางมันสิเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง ใส่กระถางก็สิประมาณนี้แล้วค่ะเด้อ ไม้งอเนาะค่ะตะโกค่ะ นี่เบิ่งตะโกล้วนๆตะโกงอค่ะ เบิ่งต้นนี้เขาผัดใบให้เขาค่ะพี่น้อง นี่ต้นนี้เขาผัดใบให้ กำลังขึ้นซับลาบอยู่มันกิ่งดำปึ๊ดค่ะ นี่อันนี้กระถางละพันค่ะ ต้นละพันเนาะค่ะ อันนี้ก็ต้นละพันนะคะที่ใส่กระถางนี่ต้นละพันบ่รวมส่งเด้อค่ะ เราส่ง ห่อตุ้มส่งนะคะ ห่อตุ้มส่งแพ็คใส่ตะกร้าค่ะบ่ได้ให้กระถางเด้อค่ะเด้อ ส่งไปรษณีย์ได้เนาะค่ะ เวียกหลายถึงเอาหญ้าค่ะพี่น้องเนาะ หน้าแล้งก็สิสำบายแน่ก็สิได้เอาแต่หญ้าในเบ้าไม้เนาะค่ะเนาะ น้ำจังซี่ก็ ไล่ตัดไปแล้วก็โดนเติบค่อยได้ตัดเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้อง ไม้งอธรรมชาติเนาะค่ะ 1,000 บาทเด้อค่ะเนี่ยมื้อนี้ เอากรรไกรมาเล็มค่ะถ้าใบแก่แล้วมันดึงไม่ค่อยออก นี่ใบแก่แล้วนะคะ ไม้งอธรรมชาติเนาะค่ะ ทั้งหน้าต้นละ500คือเก่าอยู่ค่ะพี่น้อง ถ้าเลือกต้นต้นละ800เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไม้มันก็ ถ้าใส่กระถางหนึ่งปีบก็สิพอดีค่ะพี่น้อง ไม้รุ่นนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่กระถางหนึ่งปีบได้เนาะค่ะ ใส่กระถางหนึ่งปีบพอดีค่ะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทรงสูงหรือบ่ว่าสิเป็นปากกว้างเนาะค่ะ ทรงสูงทรงเตี้ยได้เนาะค่ะ เห็นบ่ค่ะ เอาคลิปนี้ก็มาประมาณนี้ค่ะพี่น้องคิดฮอดกันเนาะค่ะ คิดฮอดคิดฮอดนะคะพี่น้องเนาะบ่ได้ลงคลิปบ่ได้ลงไม้ให้เบิ่งหลายมื้อ นี่ลงต้นโกให้เบิ่งเนาะค่ะเบิ่ง ฝากตามฝากไลค์ฝากแชร์ค่ะพี่น้องอันนี้เราตัด นี่เราก็ตัดเป็นพุ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้จะทำทรงไหนเราก็ตัดเป็นพุ่มไว้ก่อนนะคะเพราะว่ากิ่งมัน ดึงไปตามจุดไปแล้วเนาะค่ะเนาะนี่มันออกจุดของเขาเนาะค่ะ เราก็ไล่ตัดพุ่มไปเลยเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมจนจบคลิปเนาะค่ะ ไปละไปละ